สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่มีเนสะใภ้ตุรกีนะคะ พบกันอีกแล้วในวันนี้ ห่างหายไปนาน ไม่ได้ลืมนะคะ ตัวนี้กับแตงโมแห้งนะ หรือแตงโมกวนสไตล์ตุรกีเขานั่นเอง สามารถทำได้กับผลไม้ทุกอย่างค่ะ แต่ว่ามันจะมีวิธีทำสองแบบเนาะ ก็เอามาบอกให้ดูในในวันนี้เลย ตัวนี้คือแตงโมค่ะ น้ำแตงโมเลย แตงโมเพียวๆค่ะ นี่อร่อย มันรสแตงโมแช่ตู้เย็นได้ค่ะ เก็บไว้ในช่องฟรีซได้ เก็บได้เป็นปีนะ เก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาใส่กล่องก็ได้เหมือนกัน ส่วนตัวนี้เป็นลูกพรุน แม่แฟนพี่เขาทำลูกพรุนตากไว้คู่กันกับของพี่ เราสามารถทำได้ทุกอย่าง วันนี้เราจะทำแตงโมกับมะเขือเทศนะคะ ตัวนี้เป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศก็อร่อยนะ จะม้วนได้สองแบบ ทำขายก็ได้อะทำกินก็เลิศวิตามินล้วนๆนะคะ เอาใจสาวๆโดยเฉพาะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าทำยังไงเนาะ ก่อนไปดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้ด้วยค่ะ วันนี้เรามาทำแตงโมตากแห้งกันค่ะ ตามคำสัญญา แตงโมเขาเพิ่งจะออกมาเยอะๆอะเราจะใช้อะไร ใช้แตงโมค่ะ แตงโมที่กินไม่หมด หรือแตงโมที่แบบออกมาเยอะๆอะนะ คือตัวเนี้ยบ้านพี่แตงโมจะเยอะมากเลยช่วงเนี้ย เพื่อนบ้านให้มาบ้าง ซื้อมาบ้าง ก็กินไม่ทันค่ะ ก็เลยต้องเอามาทำแตงโมตากแห้ง เอาไว้กินตอนแบบหน้าแตงโมหมดแล้วอะทำยังไง หั่นแบบนี้ เราจะทำยังไงก็ได้นะ ที่เอาแต่น้ำแตงโมเขาออกมา น้องจะเอามือขยำก็ได้ จะเอาเครื่องบดซุปบดก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นเครื่องปั่นปั่นก็ได้ เราจะได้น้ำแตงโมออกมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมว่ายังเป็นเม็ดอยู่ เอามากรองกันนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ว่าถ้าใครแบบว่าเอาเม็ดเขาออกก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็แบบอยากได้แบบกากแตงโมแบบเนี้ย ก็ไม่ต้องกรอง ก็คือเอาเม็ดออกก่อนที่จะเอามาปั่น แต่ตัวเนี้ย พี่ทำแบบนี้ดีกว่าเห็นไหมคะ เราก็เอาแต่น้ำค่ะ เอาแต่น้ำ อืม เป็นน้ำแตงโมแดงๆแบบนี้ อุ๊ย อร่อยนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาไป ไม่ต้องเอาไปทำแห้งก็ได้ เดี๋ยวใส่น้ำแข็งกินเลย เราจะเอามาใส่หม้อกัน เดี๋ยวพี่จะตวงให้ ดูซิว่ามันได้เท่าไหร่ สามถ้วยตวงพอไหม เดี๋ยวนะ สามถ้วยตวงหรือ หกร้อยมิลลิลิตร ได้กันมา ขอ ขอกินเป็นน้ำแตงโมสักหน่อยได้ไหมอะ สักอยากสักหน่อย ได้แล้วค่ะ ขอเอามากินสักหน่อยนึง จะได้ชื่นใจ ขอดื่มนิดนึง เดี๋ยวเราใส่หม้อตั้งไฟกัน กินน้ำแตงโมกันเถอะ โอ้ยร้อน หืม อร่อยสุดๆ น้ำแตงโมสองถ้วยตวงครึ่งหรือ ห้าร้อยมิลลิลิตร ใส่ลงไปค่ะ คือแตงโมพี่อ่ะเขาหวานอยู่แล้ว ถ้าใครไม่หวานสามารถเติมน้ำตาลได้สัก หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะ เอาไปตั้งไฟกันให้เขาเดือด ตั้งไฟปกติค่ะ จะไฟกลางหรือว่าไฟแรงหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เลยตั้งให้เขาเดือดเลย ไม่มีปัญหา ระหว่างเรารอน้ำแตงโมเดือดใช่ไหมคะ แป้งข้าวโพดค่ะ แป้งข้าวโพดปกติเลยสีขาวเนี่ย หนึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวผสมน้ำ เนี่ยผสมน้ำนิดนิดเดียวไม่ต้องคิดมากนะ ผสมแค่แบบ เอาไว้ใส่น้ำแตงโมอะค่ะ เนี่ยผสมนิดเดียว คนให้เข้ากันอย่างนี้ ถ้าน้ำแตงโมใครไม่หวานใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ แต่ถ้าใครรสชอบรสชาตินั้นก็ได้ ทำไมตัวที่แล้วพี่ไม่ใส่ตัวนี้รู้ไหม ทำไมไม่ใส่แป้งข้าวโพด เพราะว่าตัวที่แล้วเขาเรียกว่าอะไรอะสตรอเบอรี่หรือว่าลูกพรุนอะเขาจะมีเนื้อไง เขาไม่ใช่น้ำน้ำแบบนี้ เพราะอย่างนั้นมันแห้งของมันได้ แล้วมันสามารถลอกเป็นแผ่นได้ แต่อะไรที่เป็นน้ำน้ำอย่างแตงโม น้ำส้ม น้ำมะนาว อะไรพวกนี้ค่ะ เอ่อเขาเรียกอะไรอีกนะ น้ำมะเขือเทศอย่างเงี้ย อะไรพวกนี้มันจะต้องผสมน้ำตัวนี้ เดือดแล้วเห็นไหม หรี่ไฟค่ะ ค่อยๆค่อยๆใส่แป้งลงไป ใส่แป้งลงไป ได้แล้ว พี่จะบอกว่า มันจะหนืดน้อยกว่าราดหน้า เนี่ยมันจะหนืดอย่างเงี้ย มันจะแบบหนืดน้อยๆอะค่ะ ใส่แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พูนๆแล้วก็เติมน้ำเข้าไปหน่อยหนึ่ง แค่นี้เอง เสร็จแล้ว รอให้เขาเดือด มันไม่ได้ทำให้รสชาติของแตงโมเสียรสนะ บอกเลย เดือดหรือยัง เดือดแล้วนะ เดือดอย่างเงี้ย ไม่ต้องเดือดมาก เดือดสักประมาณเกือบหนึ่งนาทีก็พอแล้วปิดแก๊ส เดี๋ยวเราไปเตรียมถาดกัน นี่ค่ะ พี่ใช้กระดาษไขนะ ถาดธรรมดา ใครจะใช้ถาดเตาอบก็ได้ ถาดขนาดไหนคะพี่ อยากได้หนา ก็ใช้ถาดเล็ก อยากได้บาง ก็ใช้ถาดใหญ่ พี่บอกไม่ถูกว่ะ เทลงไปเลยค่ะ จะตอนร้อนๆหรือตอนอุ่นๆก็ได้เทมันลงไป เพราะเราจะรอให้เขาแห้งอยู่แล้วไง เทโลด พี่เทตอนร้อนๆด้วย ตอนอุ่นๆก็เทได้นะ อุ่นๆน่ะ แล้วยังไง กลิ้งเขาหน่อย ให้เขาได้เป็นแผ่น อย่างนี้ เห็นไหม นี่ น้ำมะนาวใช้แบบเดียวกันนะคะ ก็คือผสมเอ่อ แป้งข้าวโพดลงไปนิดนึง ให้เขาหนืดประมาณไหน หนืดเป็นแบบนิดนึงอะค่ะ ให้น้อยกว่า ให้น้อยกว่าราดหน้าหน่อยนึงอะเออเนี่ยความหนืดของเขาอะแค่นั้นเองค่ะ ถ้าอะไรที่เป็นน้ำน้ำอย่างเงี้ย น้ำส้ม น้ำมะนาวอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เสร็จแล้ว เราทิ้งไว้เลยค่ะ ทิ้งไว้ใน ใครจะเอาไปตากแดดก็ได้นะ หรือว่าทิ้งไว้แบบให้ลมให้ลมผ่านอะ จนเขาแห้งจะกี่วันก็แล้วแต่นะ อันนี้คือต้องเอามือแตะดูกันเอานะว่า เขาจะแห้งเมื่อไหร่ อันนี้พี่ยังบอกไม่ได้ อาจจะ สามสี่ วัน บางคนอาจจะเป็นอาทิตย์ บางคนอาจจะแค่แบบสองวันอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าทำบางหน่อย แต่พี่ขอให้ทำหนาหน่อยนิดนึงจะได้แบบมีรสสัมผัสไง เดี๋ยวพี่เอาไปตากลมนะ แล้วกี่วันเดี๋ยวเรามาดูกัน มะเขือเทศก็เอามาทำได้นะคะเนี่ย มะเขือเทศแบบไหนก็ได้ค่ะ มะเขือเทศสีดา มะเขือเทศอะไรก็ได้ มะเขือเทศอะไรก็ได้ที่เราชื่นชอบ ตัวนี้ล้างแล้วนะ หั่น มันต้องบดนะคะ เอาแต่น้ำ นี่ ใครจะปอกเปลือกก็ได้นะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเปลือกเนี่ยมันจะทำให้เราระคายไง มันจะแบบ มันจะแบบเป็นเปลือกเปลือกก็สีไม่สวยอะไรเงี้ย แต่ช่างเถอะพี่ใส่ไปหมดเลย อยากได้กี่ลูก อยากได้กี่ลูกก็ใส่ลงไป ใครจะใช้เป็นไอ้นี่ก็ได้นะ น้ำมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ ที่เป็นกล่องๆอ่ะ ที่เขาขายกันอ่ะ น้ำผลไม้เป็นกล่องก็ได้ เป็นน้ำแบบนี้นะคะ เอามาใส่หม้อเลย ไม่ต้องกรอง ตั้งไฟค่ะ ต้มให้เดือด ตัวนี้ถ้าใครแบบชอบรสมะเขือเทศเพียวๆอย่างเงี้ย ให้ใส่เกลือไปนิดนึงนะ ถามพี่ใส่ไปเท่าไหร่ ใส่ไปนิดเดียวไปช้อนชาเนี่ย มันจะได้ดึงรสมะเขือเทศเขาออกมา ใครชอบหวานใส่น้ำตาลทรายเพิ่ม คือชิมได้ เนี่ยคนๆแล้วเอาแบบรสตามชอบ พี่ว่านะเหมือนกับมะเขือเทศอะ แล้วกินมะเขือเทศโรยเกลือมันก็เหมือนกันค่ะ ใส่เกลือไปนิดนึง นี่นะคะเขาเริ่มเดือดแล้ว พี่ใช้ไฟกลางไง เราจะใส่แป้งข้าวโพดผสมน้ำลงไป ที่ทำไว้แล้วแป้งข้าวโพดประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผสมน้ำ แต่ว่าเราจะใส่ไปเท่าไหร่เราต้องดูด้วยนะ มันไม่ได้แบบเป็นเนื้อข้นๆไงเนี่ยต้มออกมาแล้วมันจะเป็นน้ำเห็นไหม ต้องใส่ค่ะ ค่อยๆใส่ลงไป นี่แหละใส่ไปหมดเลย แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะผสมน้ำนิดหน่อยแล้วก็ใส่ลงไป คน แล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาเดือดนะ อ่ะ เดือดแล้วเห็นไหมคะ แป๊บเดียว คนคนคน ปิดไฟเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าใครชอบแบบเนียนๆก็เอาไปกรองก่อนนะ เนี่ย มันจะเป็นแบบกากๆแบบนี้ ถ้าใครชอบแบบเนียนๆก็เอาไปกรองก่อน ปิดไฟเลยค่ะ ใครอยากเติมน้ำตาลอะไรลงไปหน่อยก็เติมได้นะ แต่เนี่ยมันจะเป็นรสของมะเขือเทศเลย original เลย ไม่ต้องทิ้งไว้ให้เขาเย็นนะ ทิ้งให้เขาอุ่นๆก็ได้ หรือว่าเทตอนร้อนๆก็ได้ เทลงไปที่ถาดเลย นี่ เอาช้อนเกลี่ยค่ะ เกลี่ยความหนาความบางที่เราอยากได้ นะ หรือว่าใช้กลิ้งเอาก็ได้ มะเขือเทศแท้ๆ เอาสุขภาพนะคะ อาทิตย์นี้ สุขภาพล้วนๆ ไม่มีอะไรเจือปน เอาไปตากลมก็ได้ค่ะ ไปผึ่งลมนะ หรือว่าเอาไปตากแดด จนเขาแห้ง กี่วัน ใช้มือแตะๆเอานะ พอเขาแบบหมาดๆแบบเนี้ย ก็ได้เลย ก็ใช้ได้ หมาดๆแห้งๆนะ เนี่ย ถ้าเขาหมาดๆแห้งๆอย่างเงี้ยก็ได้เลย เดี๋ยวพี่จะเอาไปตากลมนั่นแหละ ตากลมหรือว่าจะเอาไปตากแดดก็ได้แล้วแต่เลยนะ แตงโมวันเดียวค่ะ วันครึ่ง แล้วก็ มะเขือเทศ เห็นไหมคะ มะเขือเทศก็วันครึ่ง เดี๋ยวดูนะว่าเนื้อข้างในเป็นยังไงป่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อแตงโมกันก่อนนะคะ อย่างที่บอกแตงโมเนี่ยพี่ตากประมาณแค่วันเดียว แต่มันอยู่ที่ความหนานะ ถ้าใครหนากว่านี้หรืออากาศร้อนกว่านี้เนี่ยอาจจะตากประมาณ สองถึงสาม วัน มันจะลอกได้แบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแผ่นใหญ่เนี่ยจะลอกยากหน่อย แนะนำให้ตัดเอาเป็นแบบเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย อย่างนี้ดีกว่า จริงๆไม่ต้องรอให้เขาแห้งสนิทก็ได้นะคะ ให้เขาหมาดๆอาจจะดึงออกมาง่ายกว่า แล้วก็พอม้วน ม้วนเนี่ยมันม้วนได้สองแบบนะ ถ้าใครเป็นแบบบางถูกไหมก็ม้วนทั้งกระดาษไปเลยค่ะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็น หลังจากนั้นเขาก็จะแห้งในตู้เย็นแล้วเราสามารถเขาเรียกว่าอะไรสามารถลอกออกได้เป็นแผ่นได้โดยง่าย อันนี้คือคือเทคนิคนะ ถ้าใครแบบมันบางเกินแล้วลอกออกจากกระดาษไม่ได้ แต่ของพี่เนี่ยทำหนาหน่อยของพี่ลอกได้ พี่ก็ม้วนเป็นแบบนี้ แช่ตู้เย็นไว้นะคะ แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้นะ เขาก็จะแห้ง หาภาชนะที่มีฝาปิดนะใส่ไว้ แล้วก็พกไปกินที่ทำงานได้ค่ะ หรือว่าให้น้องๆเนี่ยเอาไปกินที่โรงเรียนได้เหมือนกัน ก็เป็นผลไม้ค่ะ เป็นเนื้อผลไม้ปกติ ไม่ต้องมานั่งกวน อย่างที่บอกตัวเนื้อแตงโมเนี่ยไม่ได้เสียรสชาติแตงโมเลยนะ ถึงเราจะใส่แป้งข้าวโพดลงไปอะค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เสียรสชาติของความเป็น original ของผลไม้เลยนะ อันนี้คือแตงโม แล้วก็อีกอันนึงเป็นลูกพรุนนะคะเผอิญแม่แฟนพี่เขาทำแล้วเขาไม่ได้บอกพี่มันก็เหมือนเดิมค่ะ เอาลูกพรุนเนี่ยมันจะมีเนื้อของมันใช่ไหมอันนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเขาไม่ได้ใส่น้ำตาล เอามาต้มค่ะ ต้มทั้งลูกเลย เสร็จแล้วก็เอามากรอง เอาแต่เนื้อ แต่ว่าเป็นตะแกรงตาห่างๆหน่อยนะ คือเขาจะเอาเนื้อมันออกมาด้วย ก็เอาเปลือกเอาเม็ดมันทิ้งไป แล้วก็ใส่ถาดตากแดดพอหมาดๆอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมมันยังมีติดมือพี่อยู่นิดหน่อยเลย ได้เหมือนกันอร่อยเหมือนกัน ก็จะเป็นเนื้อลูกพรุนออกมา ถ้าเป็นพวกลูกพรุนอะไรที่มันมีเนื้อในตัวเนี่ยนะ เราไม่จำเป็นต้องใส่แป้งข้าวโพดนะ นี่ ส่วนตัวมะเขือเทศพี่บอกอร่อยมาก พี่ม้วนแล้ว แต่ว่าพี่ลืมถ่ายวิดีโอ เหมือนเดิม มะเขือเทศอร่อยมากค่ะ เหมือนเรากินมะเขือเทศเลย คือถ้าบ้านใครมีมะเขือเทศเยอะ หรือว่าอยากกินน้ำมะเขือเทศ แต่กินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ลองเอามาทำตัวนี้ดูพี่ว่ามันตอบโจทย์นะ นี่ไงมะเขือเทศ เห็นมีทั้งเม็ดมีทั้งเนื้อนะ แตงโมค่ะ เราสามารถม้วนได้ทั้งเขาเรียกว่าอะไรม้วนได้ทั้งกระดาษไขได้เลย พอจะกินนี่ไงก็ออกมาลอกแบบนี้ ตัวนี้พี่แช่ตู้เย็นไว้แล้วนะ นี่ ออกมาลอกแบบนี้ ลอกเป็นแผ่นได้เลยค่ะ กินง่ายๆ ถามว่าเก็บได้นานไหม เก็บได้นานมากในตู้เย็นนะ แต่ว่าถ้าใครจะทำขายอย่างเงี้ย ก็คือเอาไว้ข้างนอกได้ไม่มีปัญหา เสร็จแล้วค่ะ พี่หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ